สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านเลยครับ สวัสดีพี่ๆสายนักลงทุนทุกท่านด้วยครับ วันนี้จะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลอีกแล้วเหมือนเดิมครับ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเกมฟุตบอลครับที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้ และแนวทางครับที่นัดได้วิเคราะห์ และคัดสรรมาให้แล้วเป็นอย่างดีครับ หยิบยกมาฝากพี่ทุกท่าน เอฟ ซี หน้าช่อง และสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องครับ ขอเพียงเปิดใจเข้ามาครับไม่ยากเลยครับเข้ามาเจอกันในครอบครัวในหมู่บ้านของนัดได้เลยครับใครที่เป็นสายบอลสดบอลสูง หรืออยากได้ตัวเน้นตัวการันตีที่จัดวางไว้ให้ในครอบครัว ที่วินวินเข้มๆมาหลายวันติดแบบนี้ครับตามเข้ามาเจอเจอกันในครอบครัว เจอกับนัทและพี่ๆทีมงานครับรวมไปถึงกูรูบอลชั้นนำเบอร์ต้นๆแนวหน้าของเมืองไทยครับที่เข้ามาเจอเจอแล้ว อาจจะต้องคุ้นหน้าคุ้นตาและรู้จักกันเป็นอย่างดีครับทางเข้าครอบครัวเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์หรือจะเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ครับนัดทิ้งไว้ให้ใต้รูปโปรไฟล์เรียบร้อยเลยครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันนี้ครับนัดวิเคราะห์และคัดสรรหยิบยกมาเป็นแนวทางสามคู่จะเป็นคู่ไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับ คู่แรกครับที่นัดหยิบยกมาฝากหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้ครับให้มองไปที่ศึกฟุตบอลเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับทางด้านเจ้าถิ่นอย่างฮาร์ดฮุกครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมผู้มาเยือนอย่างมิดเทแลนด์นั่นเองครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศครับหยิบยกให้กับทีมเยือนอย่างมิดเทแลนด์ถูกมองว่าเหนือกว่ากับโจทย์ที่เปิดมาถ้าจบเสมอตัวชาไปข้างหนึ่งแต่หากมิดเทแลนด์ครับบุกมาเก็บชัยได้ได้เฮแบบเต็มๆครับเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูความพร้อมภาพรวมของทั้งสองทีมครับรวมไปถึงการไหลของกระแสภายในแล้วนัดแนะนำครับให้ยืนทีมเยือนอย่างมิดเทแลนด์ได้เลยครับผลงานเจ้าถิ่นอย่างฮาร์ดฮุกเองในช่วงเวลาที่ผ่านมาห้าเกมหลังสุดถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับห้าเกมหลังสุดสะดุดแพ้ไปเพียงหนึ่งเกมและวันนี้ยังกุมความได้เปรียบที่ได้เล่นในทีมของตัวเองและทีมเยือนครับอย่างมิดเทแลนด์เองช่วงหลังอาจจะมีสะดุดและแผ่วให้เห็นบ้างครับห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้ติดต่อกันมาสองเกมแต่ด้วยกระแสวันนี้มิดเทแลนด์ทีมเยือนกลับถูกมองว่าเหนือกว่าทั้งๆที่ฟอร์มในภาพหลังเนี่ยดูเป็นรองด้วยซ้ำไปครับเมื่อย้อนกลับไปในเรื่องของ Head to Head ห้าเกมหลังสุดครับที่สองทีมนี้มีโอกาสได้พบกันครับเป็นทางด้านของมิดเทแลนด์ทำได้ดีกว่าเก็บชัยจากฮาร์ดฮุกไปได้ถึงสี่เกมบอลคู่นี้ออกเป็นบอลแพ้ทางเสียเหลือเกินและกระแสวันนี้ครับยังแอบเอ็นเอียงครับไปที่ทีมเยือนอย่างมิดเทแลนด์ด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเอาหูไปแลกได้เลยครับนะเชื่อว่าเก้าสิบนาทีครับมิดเทแลนด์เนี่ยมีโอกาสที่จะบุกมาเก็บชัยจากฮาร์ดฮุกได้ในเกมแรกเลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างมิดเทแลนด์ได้เลยครับ คู่ที่สองครับที่นัดหยิบยกมาฝากหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่ศึกฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างนอร์เจลันครับมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมเยือนอย่างอันสบ็อกครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศครับหยิบยกให้เจ้าถิ่นนะครับดูเหนือกว่าแบบชัดเจนครับหนึ่งตุ้งเนี่ยยังเจ็บตัวอยู่เลยครับบังคับชนะด้วยผลต่างประตูอย่างน้อยสองเมล็ดครับถึงจะได้เฮแบบเต็มๆเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมา เจาะลึกเข้าไปดูภาพรวมและความพร้อมของทั้งสองทีมครับนัดมองว่าโจทย์วันนี้ของเจ้าถิ่นเนี่ยดูสูงจนเกินไปครับเจ้าถิ่นอย่างนอร์เจลันเองครับช่วงหลังเนี่ยถือว่าผลงานสะดุดแบบชัดเจนห้าเกมหลังสุดเสมอสองแพ้สองและเก็บชัยชนะได้เพียงหนึ่งเกมเท่านั้นเองครับส่วนทีมเยือนอย่างอันสบ็อกครับถึงเกรดฟุตบอลและมาตรฐานฟุตบอลเนี่ยจะดูเป็นรองและวันนี้ก่อนลงเตะยังถูกมองว่าเป็นฟุตบอลรองครับแต่ว่าสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับต้องบอกว่าฟอร์มของทีมเยือนเนี่ยค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอครับห้าเกมหลังสุดสะดุดแพ้ไปเพียงหนึ่งเกมเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นในค่ำคืนวันนี้ครับน่าเชื่อเสียเหลือเกินครับมุมเสมอเป็นโอกาสที่จะออกได้มากที่สุดแต่หากแย่ที่สุดของอันบ็อกจะแพ้ทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างนอร์เจลันไม่เกินหนึ่งเมล็ดครับเพราะฉะนั้นวันนี้ชอบพระรองครับอย่างในด้านของอันสบ็อกจะแพ้ไม่เกินหนึ่งประตูครับ คู่ที่สามครับที่นัดหยิบยกมาฝากหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่ศึกฟุตบอลสวิตครับเป็นทางด้านของอารัวครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทูนสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับสื่อต่างประเทศหยิบยกให้ทีมเยือนอย่างทูนเนี่ยถูกมองว่าเหนือกว่ากับโจทย์ครับที่เปิดมาชนะด้วยผลต่างประตูหนึ่งเมล็ดได้เฮครึ่งหนึ่งครับถ้าชนะด้วยผลต่างประตูสองเมล็ดเนี่ยถึงจะได้เฮแบบเต็มๆครับเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูภาพรวมกระแสและความพร้อมของทั้งสองทีมครับนัดแนะนำให้เลือกยืนทีมเยือนอย่างทางด้านของทูนได้เลยครับผลงานของเจ้าถิ่นอย่างอาลัวครับห้าเกมหลังสุดครับชนะไปสองแพ้ไปสองและเสมอไปหนึ่งเกมส่วนทีมเยือนอย่างทูนผลงานเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีกว่าและสม่ำเสมอกว่าครับห้าเกมหลังสุดสะดุดแพ้ไปหนึ่งชนะสามและเสมอไปหนึ่งเกมและกระแสวันนี้ยังเอ็นเอียงไปที่ด้านทีมเยือนอย่างทูนแบบชัดเจนเพราะฉะนั้นครับด้วยกระแสวันนี้ครับกับความสม่ำเสมอของของฟอร์มนัดเชื่อเสียเหลือเกินครับว่าทูนครับจะบุกไปเก็บสามคะแนนได้อย่างแน่นอนครับเลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างทูนไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ใครที่มีความคิดเห็นเหมือนกันขึ้นรถคันเดียวกันได้เลยครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามและมีความคิดเห็นอย่างไรร่วมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับและอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้ตัวเน้นตัวหนักสายบอลสดบอลสูงครับตามเข้ามาเจอเจอกันในครอบครัวในหมู่บ้านได้เลยรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้ท่านโชคดีครับเจอเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ